จัดเสร็จยังครับ
สดๆร้อนๆกับตัว 425 ช็อปใหม่ Central Park นั่นแหละครับทุกคนนี่ครับมีการเปิดช็อปใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับกับห้างใหม่ที่หลายคนอาจจะรู้จักกันและเป็นกระแสมากๆนะครับคือ Central Park นั่นเองและ 425 ของเราก็มาเปิดที่นี่ด้วย เย้ช็อปนี้นี่จะเปิดเป็นสไตล์ open นะครับจริงๆ 425 น่ามีช็อปแบบ open ประมาณ 3 ช็อปนะเคยมีที่เมกาบางนาใช่ป่ะแล้วก็มีที่พารากอนนะครับแล้วก็ช็อปนี้เป็นช็อปที่3ก็ขนาดมันจะค่อนข้างเล็กแต่เอาจริงๆนะต่อให้ขนาดเล็กกว่าช็อปอื่นแต่สินค้าแน่นแน่นอนนะครับ จะมาดูเคส accessory gadget อะไรพวกเนี้ยจริงๆของไฮไลท์เราเอามากันให้ครบๆนะครับ เพิ่งเปิดชลบุรีไปเมื่อกี่เดือนนะ 2-3 เดือนที่แล้วใช่ไหมประมาณนั้นก็น่าจะดูของกันไปแล้ว ผมว่าช็อปนี้เรามาพาทัวร์ดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูว่าแบบมันเปลี่ยนการจัดวางยังไงบ้าง ก็ไปอัปเดตของกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะไปดูกันก็คือ iPhone 17 ซึ่งแน่นอนว่ามาที่ช็อปเรานะครับก็จะไม่มี iPhone 17 นะครับ คือ iPhone ก็ไปดูที่ Apple Store iStudio หรือว่าตามเครือข่ายต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้ามาที่ร้านเรานะครับ ก็จะมีเคสอย่างแน่นอนนี่ เคส iPhone 17 มารอประจำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้ของ Case Mate ถ้าหลายคนอาจจะคุ้นเคยหน้าตานะ คือเขาจะมีเวอร์ชั่นเลนส์กล้อง อะไรอย่างนี้กันนี่ อันนี้คือของเวอร์ชัน iPhone 17 คืออย่างของ Case Mate เขามีทำปิดกรอบหรือว่าที่เขาจะต้องเปิดหน้าผากนูนนะครับแบบนี้กับการปรับเลนส์กล้องแบบใหม่นะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วจะมาหาพวกสินค้า iPhone 17 นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับเคส accessory ฟิล์มกระจกกันรอยกันเลนส์กล้องนะครับ ร้านเรามีให้ครบเข้ามาเลือกกันได้ ใครเป็นแฟน 425 ดูคุ้นหูคุ้นตาปะหรือเคยดูในคลิปปะใช่ครับทุกคนมันคืออันเดียวกับที่เคยอยู่เมกาบางนานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดู มันย้ายจากที่นั่นมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมกาบางนาปีนี้เรามีการขยายช็อปขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กลายไปเป็นช็อปขนาดใหญ่นะครับ เคสจริงๆ แบรนด์ดังมากันครบนะ อย่างตัว Case Mate นะครับ แล้วก็แบรนด์น้องใหม่ Front แล้วก็มี Nat Geo นะครับ accessory แน่นมากเนี่ย Case Mate เขาจะมีพวกที่คล้องนะครับ หลายคนไม่รู้นะเขามีแบบนี้ด้วยนะ เป็นตัวห่วงคล้องมือ Phone Charm แน่นอนละของขายดีเขา Stick It MagSafe นะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นที่รัดขวดน้ำนะครับ Nat Geo เองก็มีตัว MagSafe Wallet นะครับ ตัวซีรีส์ iPhone 17 ไม่มาแต่เข้าใจว่าอีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์น่าจะมาละ เดี๋ยวทุกคนมาก็คงจะได้เห็นกันละ หรืออย่างของ Front เองนะครับ นี่ก็เป็นคอลเลกชัน iPhone 17 เรียบร้อยแล้วนี่เขามีตัว Wallet ของเขาด้วย เป็น Wallet ที่แบบเอาไว้ใส่บัตร แล้วก็แปะ MagSafe ติดเป็นธีมแบบนี้ ดังมากนะครับที่อเมริกา ทุกคนลองไปเช็คเว็บ Front ได้นะเซเลบอเมริกาใช้กันเยอะมาก อีกฝั่งนะครับ iFace น้องถั่วนะครับ ที่นี่ก็มีกันมาให้ครบนะนี่ อันนี้ตะกี้ที่ดูคอลเลกชัน iPhone 17 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ Reflection นะครับ Accessory ตอนนี้จริงๆ ระหว่างปีเขาอัปเกรดกันเยอะมากนะ ดังนั้นเราก็ต้องเอามาวางด้วยที่มันแบบไม่ได้ใหญ่มากใช่ปะแต่ก็นั่งเอามาห้อยให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าใส่แล้วมันเป็นยังไงนะ ทุกคนมาลองเล่นดูกันได้นะครับเคสตุ๊บนะครับตัวที่จริงๆ มันสามารถเปลี่ยนแผ่นหลังได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็มีให้ดูด้วยนะครับ เบากันกระแทกดี แล้วก็ iPhone 17 ยังไม่มา รอก่อนนะครับ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนก็น่าจะมาเรียบร้อยแล้ว ใครเป็นสาวก Pelican นะครับ ที่นี่มีให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งเคสและ accessory นะครับ นี่ดู line up iPhone 17 ของเขาสิ สีเนี่ยผมแอบเก็งเอาไว้ว่ามันจะใส่กับสีส้มได้สวยมากๆตะกี้มีลูกค้ามาท้าทายเขาบอกว่าแบบมี drop test ให้ดูไหมอะไรครับ
โยนนะครับ
วันนี้เลยเหรอครับโอ้เครื่องยังไม่มา เดี๋ยวเครื่องมาแล้วเจอกันนะครับ Aulumu นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยบอกเลยว่า iPhone 17 ของ Aulumu เนี่ยหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกันมากๆ เนี่ยยังเป็นตัวคอลเลกชันล่าสุด ซึ่งก็สวยมากแล้วนะ แล้วก็ตัว accessory ของ Aulumu ด้วยนะครับ เคส mix ต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดเรามีอัปเดตรุ่นใหม่ๆ แบรนด์ใหม่ๆเนี่ยจริงๆ เราจะเอามาลงกันที่ร้านด้วยจำนวนก็ถือว่าเยอะนะ เอาจริงๆต่อให้แบบสาขานี้จะแบบพื้นที่เล็ก เราก็ใส่รุ่นมาครบดูสิ เบงที่แบบพูดถึงไปเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่นะครับ เบอร์ก้าบิทโมนะครับซัมซุงรุ่นรองอะไรพวกนี้มาลองถามน้องตรงนี้กันได้หรือมาดูตัวจริงกันก่อนได้ แถวนี้น่าจะมีอะไรอีก นี่แล้วตรงนี้ทุกคน UAG นะครับ Collection iPhone 17 UAG ก็มารอตรงนี้แล้วนะครับ มีตัว MagSafe Wallet ของเขาด้วยนะครับ ของ UAG ตรงนี้มาใส่ให้ดูนะครับ ต้องชมแบบทีมงานมากเลยนะ คือแบบนี่พื้นที่เราแน่นมากนะครับ ก็ยังจะหาที่ใส่เข้าไปนะครับ สาขานี้ไม่ต้องกลัวน้อยใจนะครับ คือของแบบพร้อมมาก ๆ และตรงนี้ทุกคนนะครับอ้าว MOFT นั่นเองนะครับ ไปช็อป 425 ก็จะได้เจอกับ MOFT คือช็อปเราที่เนี่ยมันมีเสานะครับ อันนี้เป็นเฟอร์ที่เราน่าจะยังไม่เคยทำมั้ง คือเฟอร์วนรอบเสา แต่ว่าจริง ๆ แน่นมากเลยนะ ดูสิ MOFT ทั้งเคส Wallet ตัว Tripod Stand นะครับ มากันครบถ้วน ตรงนี้มี Collective นะครับ Collection ใหม่สุด Superman Batman แล้วผมอยากให้ดูนี่ Honey Duck Harry ทำไมเหลือแค่นี้ เพราะของหมดนะครับ demo มาไม่ทัน คืออย่างเงี้ยจะมีตัวสต็อกตัวอย่างอยู่นะครับ แต่เข้าใจว่า demo นะครับ เดี๋ยวตามมาตั้งให้อีกทีหนึ่งนี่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 มีให้ดูเรียบร้อยนะครับครับนี่ครับคุณลูกค้ารับอะไรไหมครับปึ๊บอย่างนี้ phone charm นะครับ ติ้ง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  iPhone 17 อ่ะ Apple เพิ่งเปิดตัวไปใช่ป่ะไอตัวสายคล้องเนี่ยดังนั้นนั่นคือจริงๆอ่ะหลายคนน่าจะอยากหากันมากขึ้น และยิ่งสิ้นปีเราจะไปเดินทางไปเที่ยวเนี่ยนี่สายคล้องเพียบพร้อมนะครับ มีหลากหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นของตัว Motech Sanrio นะครับ อันนี้ของตัวRingke นะครับ นี่ iFace เขามีทั้งสายสั้นและสายยาวเลยนะทุกคน ดูสิ มีเป็นเซตๆบางคนอยากได้แค่คล้องมือกันหล่นไง แต่บางคนต้องการพาดตัวไม่ต้องถือไปเลยอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น ถ้ามาร้านเรานะครับ คือ accessory นะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรชาวสีลมนะครับ เชิญที่นี่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหัวชาร์จ power bank นะครับ มีทุกอย่างนะครับ บางคนนะครับแบตหมดไม่ต้องหาชาร์จนะครับ เดินเข้าร้าน425 ซื้อ power bank ใหม่ไปเลย แล้วก็ไพเส้นนะครับ ตัว Sleek Volt แปะชาร์จได้เลยนะครับ สีสันน่ารักนะครับ หรือว่าตัวใหม่สุด Glam Volt นะครับ Glam Volt
นี่มันลิปติกเนี่ย contour อะไรเรียกอะไร ท่าไม่ดีเลย
คือ Glamvo เขาดีไซน์มาให้สาวๆ โดยเฉพาะนะครับมีไฟในตัวเปิดไงวะ กดค้างปะ
รีวิวชัด
เอาก็ไม่ใช่กดรีวิวอันนี้เองอ่ะ มันต้องเปิดไฟได้ดิ เอ้ย นี่ เปิดไฟได้เป็น Glamvo นะครับ ก็คือไว้หาของในกระเป๋า มีปลั๊กชาร์จในตัวpower bank อีก 5,000 มิลลิแอมสาย built in ในตัวเสียบและชาร์จได้เลย น่ารักมากนะครับ ดีไซน์ดีมาลองเล่นกันได้ นี่คือโชว์ไม่หมดนะ แต่ว่าสายชาร์จหัวชาร์จ power bank มาได้ครบหมดเลยนะครับ ใครขาดตกบกพร่องอะไรแวะมาสาขานี้ได้ เนื่องจากแบรนด์เนี่ยจริงจังเรื่องสายคล้องนะครับ มันเลยมีโอ้โห ที่โชว์สายคล้องของตัวเอง แล้วไม่อยากจะโม้นะครับว่าโชว์หมดนี่มันยังไม่ครบเลยนะครับ โอ้โห นี่คือของ Mac Easy นะครับ Mac Easy มีสายคล้องที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับ อย่างเจ้าซีรีส์ Fit Lock ตัวนี้นะครับ Fit Lock เป็นซีรีส์ที่จะมีการปลดล็อกแบบรวดเร็วนะครับ ตัวเนี้ยหลังๆจะเริ่มเห็นคนใช้เยอะแล้วนะครับ ดีไซน์สวยมีที่คล้องพวกอุปกรณ์เพิ่มจะเป็น AirPods หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบดีไซน์นี้ เขามีดีไซน์ต่างๆ นานาให้เลือกสรรนะครับ มีเยอะมากเลยแม้กระทั่งเคสที่มาพร้อมกับตัวสายซีรีส์ Odyssey ของเขานะครับเฮ้ยนี่ไง นี่ไง ที่พูดถึงนะครับ รุ่นนี้ Odyssey M Rugged นะครับเขาจะ built in สายมาให้เลย จริงๆ ตัวนี้เขาบอกถอดออกได้นะครับ ถ้าจะไม่ใช้แต่ว่าถ้าใส่ก็จะมีที่ล็อกแยกมาเลยแบบนี้ โอ้โห
ไอ้จมไอ้จม
ไอ้จมนะครับ Mac Easy อ่ะเขามีอะแดปเตอร์ด้วยนะ ถ้าคุณซื้อสาย Mac Easy เขาให้มาอยู่แล้ว แต่ Mac Easy ขายอะแดปเตอร์แยกด้วยนะอะแดปเตอร์เขาไม่ได้ทำสี plain ๆมาอย่างเดียวนี่ มันต้องมีดีไซน์ มันต้องมีจิตวิญญาณนะครับ แบบนี้มาดูกันได้นะ
แล้ววงการรถเรียกว่าอะแดปเตอร์ซิ่ง
ถ้าวงการรถเรียกว่าอะแดปเตอร์แต่งซิ่งนะครับเนี่ยอยากให้ชมทีม VM นะว่าน่ารักขนาดไหนคือตรงนี้เป็นสายคล้องใช่ปะมีกระจกให้เลย อย่างเงี้ยพอคุณใส่เยอะเงี้ยก็จะเหมือนคนบ้านะครับคือก็ซื้อไปแค่อันเดียวก็พอนะครับการใส่โลโก้แบบไม่ยัดเยียดนะครับอันนี้ใส่แบบเป็นธรรมชาติ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าเอ้ยมี Facebook IG TikTok ด้วยของ 425 นะครับอ้าวคืนไงวะ ลืม <laughs> สาขาเนี่ยต้องบอกว่าได้รับจิตวิญญาณของสาขาเมกาบางนามา ประมาณว่าไม่ว่าพื้นที่จะมีเท่าไหร่ ลูกค้าต้องได้ลองทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่แค่เนี่ยก็ยัดหูฟังเข้าไปนะครับนี่เรามี H3 Pro นะครับหลายคนเห็นอยู่ QCY ที่หน้าตาดีน้ำหนักเบานะครับ หูฟัง Edifier 950 NB นะครับ Stack Separate S5 ของดีนะเนี่ย หรือว่าตัวนี้นี่ลำโพงเล็กของ Havit นะครับ มีไฟฉายในตัวด้วย สาขานี้พื้นที่จำกัดอาจจะต้องยืนฟังหน่อยแต่ว่าเฮ้ย เว้น space ดีนะ ดูสิ ดูพื้นที่นะอ่ะผมยืนปั๊บไหนลองใส่ฟังดูสิอะไรอย่างนี้นะครับตะกี้ลูกค้าเปิดร้านมามีลูกค้ามาลองก่อนเลย Lolli Clip นะครับเขาบอกว่าเป็นตัว Open ที่เบ็ดหนัก เพราะว่าทรงมันเป็น earbud นะครับ เอามานั่งใส่กันอะไรแบบนี้ได้นะครับ เอ้ยใส่แล้วดูดีไหมดูดีนะสบายใจนะครับ ไปซื้อได้เลยนะครับ มีพื้นที่ได้ลองเล่นหูฟังตามที่ต่างๆนะครับ ถ้ามีหูฟังตัวใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็จะมาอัปเดตที่บริเวณโต๊ะนี้นะครับ สาขานี้ไม่ต้องน้อยใจนะครับ หูฟังมาให้แน่นอน ตามนั้นทุกคนตามนั้น Apple Watch นะครับ สาขานี้ฝั่งนี้จะมี AirPods ฝั่งนี้จะมี Apple Watch ถ้าเกิดอยากจะมาดูอยากมาลองเชิญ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 นะครับ แนะนำสายอลูมูสวยมากมีสีนี้ด้วยทำไมเขาไม่โชว์สีนี้เนี่ยมาดูได้matte สีส้มนะครับ เคส AirPods มากมายนะครับ Nat Geo Alumu ที่นี่นะครับ มาดูตัวจริงกันได้นะฮะ หลายคนถ้าได้ดูคลิปรีวิวสาขาใหม่ๆ จะเจอเจ้านี่นะครับ จะเป็นไอ้ตัวหมอนใส่ iPad สำหรับคนชอบอยู่บ้านนะฮะ นี่ให้จับตัวจริงกันที่นี่ และพวก accessory ต่างๆ นานา wireless charge ตัวที่เป็นเลนส์กล้องเฮ้ย Wuben นะครับ ตัวนี้จะเป็น MagSafe นะครับ ติดด้านหลัง ซึ่งก็เอาไว้แปะอย่างนี้แล้วก็เปิดไฟขึ้นมา คือหลังๆ เราจะมี accessory ชิ้นใหม่ๆ หลายตัวเลย ซึ่งเราจะพยายามอัปเดตได้ทันนะ เอามาใส่ในโต๊ะอย่างเงี้ย บางคนถ้าเกิดดูช่วงเนี้ยจะเห็นในตัวที่ติดรถของ Leesen ตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวจุ๊บสุญญากาศไฟฟ้าอะไรเงี้ย กดเพื่อดึงออก ดึงไม่ออก โอเค ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปตามเป้าเลย เนี่ยที่มันแบบที่เป็นจุ๊บตัวไฟฟ้านะครับ ที่เราสามารถแปะปั๊บ แล้วมันจะดูดเองเลยแน่น ๆ นะครับ ตรงนี้มีเพิ่มพวกกระเป๋าของ Mac Easy นะครับ นี่ใบที่อยู่ใกล้ ๆ กับตรงเนี้ยแล้วมันยังไม่ครบมันมาเสริมตรงนี้ด้วย และแน่นอนเคส iPad เคส iPad และเคส iPad นะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนเคส iPad ที่นี่จริงๆ ฟิล์มเราก็มีเรียบร้อยนะ แต่ว่าเคส iPad มีให้ครบ ตัว Morph Dynamic Folio นะครับ นี่อยู่ที่นี่เรียบร้อยนะครับ Morph Dynamic Folio มาลองพับ 20 ท่ากันได้นะครับ มีตัวจริงให้ดู ถ้าพูดถึงเคส iPad ทุกคนก็จะอยากหาซูกูนะครับซูกูมีตัวจริงให้ดูด้วยทั้งซูกูที่จริง ๆ เหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะแบทแมนนะครับ กับตัวสี sand ที่เป็นสีใหม่นะครับ ว้าว สาขานี้คือของแน่นไม่แพ้สาขาอื่นเลยนะฮะ และยังมีเคส iPad อื่น ๆ ตรงนี้อีกหลากหลายตัวเลยนะครับ แล้วถ้าเรามีอัปเดตอะไรตัวใหม่ ๆ เข้ามาเดี๋ยวเราเอามาวางกันให้นะครับ ทุกคนมาช็อปเคส iPad กันได้ที่นี่ สมัยที่เปิดที่เมกาบางนาครับ ตอนที่มันเป็นช็อป open อ่ะความน้อยเนื้อต่ำใจของลูกค้าเมกาบางนาคือ เอ้ยโซนกระเป๋ามันเล็กจังเลยมันแน่นมันมีไม่ครบอะไรพวกนี้ รอบนี้จัดกันให้เต็มๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ คือ Tom Talk Out เด้จะเอารุ่นไหนอะ T37 T21 A27 ตัว Terra Series นะครับ หรือว่าตัว 32 นะครับ หรือว่า 33 ครบมาก ๆ แม้กระทั่งเป้ก็มีนี่ ตัวนี้ตัวใหม่ T71 นะครับ ตัวที่แบบเป็นกระเป๋าแบบสำหรับใส่แล็ปท็อปเราไว้เดินทางนะครับ หรือว่าตัวนี้ T64 จริง ๆ มากันครบมากหุยวางเก่งมากแล้วนี่นี่นี่ มีเปิดไปแล้วหลายคนไม่รู้ว่ามาแล้ว tote bag ยอดฮิต tote bag ยอดฮิตนะครับ T23 แล้วก็นี่เจอละ T66 สิ้นปีนี้ใครหากระเป๋าไซส์ backpack เบิ่มเบิ่มราคาดีๆนะครับ ใช้เป็น carry on พกใบเดียวไปเที่ยวได้เลย และก็คือแบรนด์ที่เท่อย่าบอกใครนะครับ Knit ทั้งตัวซีรีส์ Fino 5 นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวซีรีส์ Radiant 2 นะครับ แล้วก็ตัวรองเท้า Knit นะครับ ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหนเราก็ต้องใส่ Knit นะครับ ผมใส่มาเกือบปีแล้วครับตอนนี้นะครับ ใช้ดี
Whoa.
สวยมากรองเท้า เป็นคนอย่างเงี้ยนะครับ กระเป๋า Mac Easy นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้กระเป๋ากับนิดซีรีส์ตัวคลาสสิกตัว R1 นะครับ จะเป็นรุ่นไฮบริดตัวนี้รุ่นไฮบริดนะครับ รุ่นเมกานะครับ ตัว R1 ธรรมดานะครับ โอเค ดูสิ ตั้งแต่นู่นถึงนี่ รู้ใจขนาดไหน รู้ใจขนาดไหน พ่อหนุ่มหาฟิล์มอะไรอยู่หรือเปล่าครับ คือพอเป็นช็อป 425 อุปกรณ์เราจริงๆ ครบหมดนะครับ ดังนั้นฟิล์มกระจกนะครับ กระจกหน้ากันรอยกันกระแทก ราคาย่อมเยา ราคาพรีเมียม ประกัน lifetime จะเป็นแบบ blue light cut privacy อะไรแบบไหน มีครบพร้อมกับทีมงานมืออาชีพ แอมยืนแป๊บหนึ่งนะ จำได้เปล่า ใครเคยดูคลิป Pop Up Store หรือ Central World ได้เปล่า ตอนนั้นอยู่ Central World ใช่ปะตอนแรกอยู่ตั้งแต่ตอนนั้น วันนั้นเคยบอกแล้วว่าติดฟิล์มมาเป็นพันกว่าชิ้นแล้ว วันนี้กี่ชิ้นแล้ว
ก็น่าจะหมื่นแล้วล่ะ
เป็นหมื่นละ เป็นหมื่นละ คือร้านเราขายฟิล์มเยอะทุกคนนี่ติดฟิล์มผ่านทีมงานมืออาชีพมาอุดหนุนน้องๆกันได้นะครับ เดี๋ยวเขาดูแลให้ ฟิล์มแบบไหนติดได้หมด ฟิล์มกระจกได้
ได้ทุกประเภทค่ะได้ทุกประเภทเลยได้หมด
UV กันเลนส์กล้อง
ได้หมด
เก่งมาก และใครที่มา Central Park จะมากินข้าวชั้น 5 กันใช่ปะร้าน 425 ของเราคือลงบันไดเลื่อนนะ มาชั้น 4 แบบนี้นะ เดิน 1 2 3 4 9 เท่านั้นถึงแล้ว หาง่ายมากตรงข้ามกับช็อปทรูนั่นเองนะครับ ก็ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ร้านนี้น้องๆจะยินดีให้บริการชาวสีลมหรือคนที่มาเที่ยว Central Park กัน ยินดีเรียนเชิญ เย้
และแน่นอน
แน่นอนว่า
รีวิว
อ๋อ และแน่นอนนะครับ ถ้าจะหา gadget นะครับ ต้องที่นี่นะครับ 425 degree รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ เย้